กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเดินหน้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานจังหวัดปราจีนบุรีหลังศาลมีคำพิพากษาค่ะสิ้นสุดแล้วนะคะโดยทีม Voice TV ค่ะติดตามภารกิจในครั้งนี้ด้วยซึ่งการเดินทางเข้าไปในพื้นที่นั้นค่อนข้างลำบากเนื่องจากเป็นทางขึ้นเขาถนนลูกรังและก็มีฝนตกตลอดทาง บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านหลังแรกค่ะที่ถูกรื้อถอนนะคะซึ่งกรมอุทยานก็ขึ้นมารื้อถอนในวันนี้นี่เป็นหนึ่งในสามหลังที่ถูกรื้อถอนซึ่งเป็นไปตามที่ศาลกำหนดค่ะ โดยบ้านพักและรีสอร์ททั้งสามหลังนี้นะคะตั้งอยู่บนเนื้อที่รวมกว่าหกสิบไร่ที่ศาลมีคำพิพากษาสิ้นสุดโดยให้ตกเป็นของแผ่นดิน บ้านหลังนี้ค่ะเป็นของนายธีรศักดิ์พรอนันต์ฤกษ์ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบุพามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะเนื้อที่เจ็ดไร่สามงานเจ็ดตารางวาส่วนหลังที่สองและหลังที่สามนะคะจะดำเนินการรื้อถอนในวันนี้เช่นกันอยู่ในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา นายดำรงพิเดชนะคะอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยืนยันว่าหลังจากนี้จะดำเนินการกับผู้ที่บุกรุกพื้นที่เขตอุทยานอย่างจริงจัง
ขณะนี้ประมาณสักวันที่สามสิบคดีจะสิ้นสุดลงอีกนะอีกประมาณ ห้าสิบหกสิบ รายนะแล้วก็เราก็จะรื้อถอนแบบนี้ทั้งรีสอร์ทใหญ่ด้วยอันนั้นจะใหญ่กว่านี้จะของใหญ่ละ คืออย่างนี้ทับลานเนี่ยจะเป็นตัวอย่าง สำหรับต่อไปนี้เป็นข้อเตือนใจสำหรับผู้มีอันจะกินทั้งหลายนะฮะโดยทราบรู้เท่าถึงการหรือไม่ถึงการการคุณที่ไปซื้อที่พื้นที่สวยงามโดยไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือพทบห้าอะไรก็แล้วแต่ บทเรียนคือท่านจะสูญสิ้นทุกอย่างและไม่เหลืออะไรเลย นะฮะ จะไม่เหลืออะไรเลยอะไรทั้งสิ้น
หลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบปัญหาการบุกรุกพื้นที่เขตอุทยานในวันนี้แล้วนะคะอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยังเตรียมพิจารณาปรับโครงสร้างและก็ขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ทั้งระบบ เนื่องจากพบว่าปัญหาใหญ่เกิดจากเจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลยในหน้าที่
นี้ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่รู้เห็นเป็นใจนะฮะมันไม่เกิดอย่างนี้หรอก เพราะว่าเขาเห็นอยู่ได้เขาเห็นอยู่ได้เขาเห็นอยู่ได้ คุณเป็นหัวหน้าอุทยานคุณไม่รู้เลยเขาก่อสร้างในพื้นที่คุณน่ะ มันเกิดแดงมาเพราะคนใหม่ย้ายมาถึงแดง เพราะคนใหม่มาเนี่ยเขาอุดมการณ์เขามีอุดมการณ์เขาอยู่เขารักมาเขาทนไม่ได้เขาต้องแรงถึงเกิดเรื่องแดงขึ้น
นอกจากการรื้อบ้านพักและรีสอร์ททั้งสามหลังแล้วนะคะยังพบว่าในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติทับลานมีการล่าและซื้อขายสัตว์ป่าโดยอ้างว่าได้รับใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์ซึ่งในเอกสารค่ะระบุไว้ว่าได้รับอนุญาตให้ทำการค้าซากช้างกระรอกม้ากระบือแพะสุกรกวางกระต่ายและอีเก้งค่ะ
ก็เข้าเข้าไปไปที่ที่กรมปศุสัตว์จังหวัดเลยครับ แล้วก็ขออนุญาตแล้วก็ทำรายการ ขอแล้วท่านก็อนุญาต
โดยในวันพรุ่งนี้ค่ะทีมข่าว Voice TV จะติดตามการออกใบอนุญาตให้ค้าสัตว์ป่า เนื่องจากซื้อขายสัตว์ป่าหลายชนิดเช่นช้างไม่อนุญาตให้มีการซื้อขายนะคะ ซึ่งก็ต้องรอการพิสูจน์ใบอนุญาตว่าเป็นเอกสารปลอมหรือไม่ สุบงกตสุขแก้ว Voice TV รายงาน